เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch บ Battle ดอทเน็ต เติมเงิน PlayStation และซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ จี จี คีย์ สโตร์ ดอท คอม
Lakoi DOTA ทู สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ มาอ่าน patch เจ็ดจุดศูนย์หก ซี นะครับ ให้กับเพื่อนๆฟังนะ ก็เพิ่งออกมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยหลังจากทัวร์นาเมนต์มันได้ลา Masters จบไปนะ ก็มาดูกันว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ patch นี้นะ อันแรกนะครับ Blade Mail นะ damage สะท้อนจาก Blade Mail เนี่ยมันจะไม่เพิ่มผ่าน Spell Amp แล้ว โอเค อันนี้ก็ส่งผลกับฮีโร่ไม่เยอะนะ คือมันจะมี combo ที่แบบเวลาคุณกด Blade Mail ใช่ปะแล้วเวลาโดนเวทอะแล้วเวลามันสะท้อนกลับไปอะฮีโร่ที่มี talent ไอ้ Spell Amplification เนี่ยครับ มันจะสะท้อนกลับไปแรงขึ้นไง หรือ Spell Amp จาก Int ปกติก็ได้ แต่แต่ถ้าพวก talent เนี่ยมันจะเห็นผลชัด ยกตัวอย่างตัวหนึ่งที่มี talent Spell Amp แล้วชอบออก Blade Mail ก็คือ Ember Spirit นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Ember ชอบออก Blade Mail เพราะว่าเวลาเปิด skill โล่ไฟเนี่ย เวลาโดนเวทเนี่ยมันไม่ลด แต่ว่ามันสะท้อนโดนเต็มๆเลยแล้วมันโดนแรงขึ้นด้วย หลักๆผมว่าก็โดน Ember นะกับอีกตัวหนึ่งก็คือ Death Prophet แต่ Death Prophet เนี่ยก็ไม่ได้ hit Blade Mail ขนาดนั้นนะ Ember Spirit เนี่ยจะโดนหนักสุดนะกับอันนี้นะ Blade Mail ต่อไปนะครับ Solar Crest Evasion ลดลงนะจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหอันนี้เยอะเหมือนกันนะครับ สมควรโดนแล้วนะ ไอเทมนี้มันฮิตเกินไปหน่อยนะ แล้วก็ accuracy เพิ่มจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเวลาที่กด Solar Crest ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ตีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาตั้งชื่อใหม่เป็น accuracy ความแม่นยำนะ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะใช้ได้กับฮีโร่ที่มีหลบหลีกเยอะๆ อย่างเช่นพวก พี เอ อะไรเงี้ยนะ โดยรวมแล้วก็ไม่น่ามีผลมาก เพราะว่าเวลาแก้ทาง evasion เนี่ย ออก Monkey King Bar หรือ Bloodthorn ไปเลยก็จะ work กว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันน้อยมากเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะตีโดนเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเคมาถึงฮีโร่นะครับ Ancient Apparition Cold Feet Stun เพิ่มจาก หนึ่งจุดสองห้า สอง สองจุดเจ็ดห้า สามจุดห้า เป็น สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า ก็คือเพิ่มช่วงเวลแรกๆนะครับ แต่ก็เพิ่มมาแค่ช่วงเวลหนึ่งเวลสองอะนะ ช่วง skill เวลหนึ่งเวลสอง โอเค ไม่น่ามีผลมากนะครับ Bloodseeker เพิ่ม damage สี่ โอ้ย Public Game ชอบเลยแบบนี้นะ <laughs> Clinkz นะครับ skill Invis นะ เดินเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ buff ulti อีกนะ ทำให้ได้เลือดมากขึ้นกับได้ damage มากขึ้นอีกนะ โอ้โห ดีเหมือนกันนะครับ ดีเหมือนกัน เพิ่มขึ้นไม่ค่อยเยอะมากนะ เวลแรกๆเพิ่มเท่าเดิม แต่อันนี้ก็จะทำให้ Clinkz เนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยมีเลือดมากขึ้นกับ damage มากขึ้นแค่นิดหน่อยเองนะ จริงๆมันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง ผมว่าก็ไม่น่ามีผลขนาดนั้น อย่างเช่นถ้าคุณกิน creep ที่เลือดพันหนึ่งก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมาจากแต่ก่อนเดิมแค่สิบ สิบเองนะ Crystal Maiden นะครับ เดินช้าลงอีก ห้า นะ โอ้โห จาก สองแปดศูนย์เหลือ สองเจ็ดห้า แทบไม่เหลือแล้วนะ Maiden นี่เดินเป็นเต่าเลย อีกหน่อยนี่ Maiden นี่จะแปลงร่างเป็นป้อมแล้วนะ Doom stun จาก skill ดาบไฟนะ เพิ่มจาก ศูนย์จุดสี่ เป็น ศูนย์จุดหก Ember นะครับ ลด Talent Spell Amp จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ เพิ่ม Talent ที่บวก damage เนี่ย จาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบ ก็ลดลงมานิดหน่อยนะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วไปเพิ่ม damage ให้ด้วยนะ ถ้าทางอยากจะให้เล่น Ember สายสาย damage กัน ก็ถือว่า สาม อย่างเนี่ย ทั้ง Blade Mail เองเนี่ย ก็คือโดน Ember เป็นหลักด้วยนะ Ember สายเวทเนี่ย ก็จะ คือไม่เห็นน้อยลงหรอก ผมว่ามันก็ยังเก่งอยู่แหละ คือ แปดเปอร์เซ็นต์ มันก็ยัง มันยังใช้ได้อะแล้วความจุดแข็งของ Ember มันก็ใน patch เนี่ยมันหลักๆ มันคือ spell amp ก็จริง แต่ว่ามันเล่นได้หลายแบบใน Ember patch เนี่ย ถ้าเป็น Ember patch ที่ช่วงมันฮิตๆอ่ะจะออก Veil of Discord อย่างเดียวเลย คือมันออกมา combo กับ ulti ไง เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นนะ เดี๋ยวนี้บางทีก็ออกเป็นพวก Octarine Shiva Linken เป็นของเชิงเชิงนั้นไปอ่ะ Gyrocopter นะครับ รัศมีของ skill สามเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โหไกลมากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็จรวดติดตามนะ stun นานขึ้นนะครับ ศูนย์จุดสอง วิเร็วสุดท้าย ก็เป็นการ buff อีกครั้งหนึ่งนะ Gyrocopter นะ ผมว่าต้องอีกสักครั้งสองครั้ง อีกสัก patch สอง patch เล็กๆอ่ะ Gyrocopter เนี่ยได้ได้เห็นแน่นอนในทัวร์นาเมนต์ เพราะว่ายิ่ง creep ป่ากลับมาเกิดทุกนาทีอ่ะฮีโร่ที่ฟาร์มเร็วๆอย่าง Gyrocopter เนี่ย มีบทบาทแน่นอนนะ ไอ โอ นะครับ Overcharge ดูดเลือดกับดูด mana มากขึ้นนะ ก็คือเสียเลือดกับเสีย mana มากขึ้นเวลากดใช้นะ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะเป็นธรรมเนียมนะว่าเวลาออก Arcana ฮีโร่ตัวไหนเนี่ย ก็ต้อง nerf ซะหน่อยนะ <laughs> นี่เป็นธรรมเนียมหรือเปล่า Lich นะครับ ลด cooldown skill กิน creep ลงไปอีกนะ โอ้โห สิบแปด วินี่ คือถ้า Lich up skill นี้นำนี้ไม่ต้องยืนเลนกันเลยนะ กิน creep ทุกๆสิบแปด วิ โลนดุนะครับ Spirit Bear นะครับ Base Attack Time ลดลง ก็คือตีเร็วขึ้นนะครับว่าง่ายๆ คือหมีจะตีเร็วขึ้น มิลาน่านะครับ Leap Movement Speed จาก สี่ แปด สิบสอง สิบหก เป็น แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ โอ้เยอะมากเนี่ย บวกเดินเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนเนี่ยเยอะมากเลย ล่าสุดอะครับมิลาน่าโดนปรับลดมาที่ Leap เนี่ยเดิมทีมันมี buff พวกเดินเร็วตีเร็วเนี่ย สิบ วิ มันโดนปรับลดเหลือแค่ ห้า วิ มันลำบากตัวนี้แหละ คือมันอยู่แค่ ห้า วิ แต่ทีเนี้ยพอระยะเวลาน้อยลงเนี่ยเขาก็เลยปรับเพิ่ม เพิ่มอะไรอะเพิ่มคุณภาพให้อะนะ ก็คือได้ตีเร็วมากขึ้นอีก แล้วก็ได้เดินเร็วมากขึ้นอีก ก็น่าสนใจนะ น่าสนใจ เพียงแต่ว่า ห้า วิมันก็น้อยไปหน่อย แล้วมิลาน่าตอนนี้เป็นฮีโร่ที่แบบ คือจะ mid ก็ไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่ามิลาน่ามันไม่ได้แข็งขนาดนั้นตอนนี้นะ แล้วก็จะ support ก็มีตัว support ที่ดีกว่านะ ก็เลยไม่ค่อยเห็นนะในช่วงนี้นะ Monkey King นะครับ cooldown ของ Tree Dance ลดลงจาก หนึ่งจุดสี่เหลือ หนึ่งจุดสอง ก็คือจะกระโดดจากต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย ได้เร็วขึ้นอ่ะนะ แล้วก็เพิ่ม เอช พี Regen จาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า เปลี่ยน Talent Level สิบ จากบวกเกราะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ Evasion สองอันแรกนี่ก็ดูดีนะ เหมือนจะ buff ให้นิดหน่อย แต่พอมาอันสุดท้ายนี่ แต่ก็เข้าใจนะ เพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยน ulti ใช่ไหม ulti จากเดิมบวก damage เนี่ยไปเป็นบวกเกราะแทน ทีนี้ถ้าเกิดมี talent บวกเกราะอีกเนี่ย มันอาจจะเยอะเกินไปก็เลยเปลี่ยนเป็น evasion ซึ่งมันทำให้ Monkey King ห่วยลงไปอีกนะ ถ้าถามผมนะ นี่ความคิดส่วนตัว เพราะว่า Monkey King เนี่ยมันยิ่งเกราะน้อยๆอยู่แล้ว เท่ากับว่าตอนนี้คุณต้องอยู่ใน ulti เท่านั้นถึงจะอึดอ่ะ ทีนี้อยู่นอก ulti เนี่ยโดน gank จังหวะอะไรเงี้ยนะ ตายทันทีหายไปเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ evasion นี่มันน้อยมากนะ น้อยมากๆเลย หลบได้หนึ่งครั้งจากสิบครั้งอะตอนนี้ Monkey King ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะ หลังจากที่มันเปลี่ยนที่ว่าค้อน stun เนี่ยใช้กับ ulti Monkey King ไม่ได้ pro player ก็เลิกเล่นไปเลยนะ เพราะว่าอันนั้นอ่ะมันคือจุดแข็งจุดเดียวที่ท้ายเกม Monkey King ยังเก่งอยู่ ก็คือ ulti Monkey King เนี่ยมัน stun stun ฝั่งตรงข้ามได้นะ แต่พอมันเอาออกไปแล้วเนี่ย ท้ายเกม Monkey King เป็นฮีโร่ที่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับตอนนี้ Necrophos นะครับ เอ โอ อี ของ skill สองเพิ่มขึ้นนะ ก็คือมันจะ slow ไกลขึ้นนะครับ เวลาเรากด skill ตัวเขียวๆอ่ะ ก็เป็น buff นะ buff นิดหน่อยนะ Nyx Assassin นะครับ cooldown ของ stun เนี่ยนานขึ้นหนึ่งวิ แล้วก็ถ้าออกคาถาฟ้าเนี่ย cooldown เท่าเดิมนะ คือคาถาฟ้าเนี่ย cooldown มันจะเจ็ดวิอยู่แล้วนะ เพิ่มมาแบบนี้ก็น่าจะมีผลในช่วงต้นๆนะ คือช่วงยืนเลนแล้วก็ช่วงการฟาร์มนะ ช่วงที่ใช้ skill stun ช่วยฟาร์มอย่างเงี้ย ช่วง gank คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาขนาดนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ Nyx Assassin เนี่ย stun ทีเดียวเป้าหมายก็มักจะตายอยู่แล้วนะ เขาไม่ตายแล้วก็ตายอะไรเงี้ยนะ Oracle นะครับ ulti นะ cooldown เอ้ยไม่ใช่ cooldown ulti ระยะเวลานานขึ้นหนึ่งวิ โอ้โห จากเจ็ดเป็นแปดช่วงต้นเกมเนี่ยมีผลมากเลยนะ Oracle level หกสามารถทำให้เพื่อนไม่ตายยืดไปได้อีกแปดวิเนี่ย เท่ากับว่าแทบจะ kill ไม่ได้เลยนะเนี่ย ก็เป็นการ buff ที่พอสมควรนะครับ ปักหน้านะยืดระยะที่โซ่จะแตกไอการดูดเลือดอะ ulti เนี่ยมันจะแตกเนี่ยจากเก้าร้อยเป็นพันหนึ่งก็คือดูดเลือดได้ไกลขึ้น แล้วก็ปรับ talent ดีขึ้นนะ แล้ว ยี่สิบ บวก damage จาก Nether Ward เนี่ยมากขึ้นอีก Shadow Demon นะครับ ปรับ talent นะครับ level สิบ เป็นบวก ยี่สิบ Movement Speed กับบวก สิบ Strength อันนี้น่าปรับนะ เพราะว่าบวก สิบ Move Speed กับ หก Strength เนี่ยมันน้อยมาก จนแบบมันเป็น talent ที่ห่วยสุดๆไปเลย ตอนนี้เพิ่มเป็นบวก สิบ Strength นี่ดีนะ บวก สิบ Strength ก็เท่ากับเลือด สองร้อย ก็ใช้ได้เลยนะ level สิบ level สิบห้า talent จาก หกเปอร์เซ็นต์เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ level ยี่สิบ talent จาก สิบเปอร์เซ็นต์ Magic Resistance เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ level ยี่สิบเนี่ยยังห่วยอยู่ แต่ว่า level สิบ กับ สิบห้าเนี่ยดีขึ้นเลย แล้วก็ skill สามได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ Cast Point Improve ได้เร็วขึ้นนะ Skywrath Mage นะครับ ระยะของ skill หนึ่งไกลขึ้นนะ skill ที่ทำ damage เป็นเหมือนผีเสื้อบินบินนะนะ ก็ดีนะในช่วงแรกๆนะ แล้วก็แล้วยี่สิบ talent เปลี่ยนเพิ่มนะ จากบวกยี่สิบเดินเร็วเป็นสี่สิบ แล้วก็บวกสิบห้ากันเวทเป็นยี่สิบ โอเค ก็ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีขึ้นนะ โดยเฉพาะไอเดินเร็วเนี่ย คือเดินเร็วยี่สิบช่วงท้ายเกมเนี่ยแทบไม่มีผลเลย สี่สิบเนี่ยเริ่มมีผลละ สี่สิบเนี่ยใช้ได้เลย แต่ยี่สิบเนี่ยน้อยไปนะ Treant Protector นะครับ Movement Speed ลดจาก สองร้อยเก้าสิบเหลือ สองร้อยแปดสิบ โอ้โห ผมไม่ค่อยเห็นการลด Movement Speed ทีเดียว สิบ แบบนี้นะ Treant Protector จริงๆก็สมควรโดนแหละ เพราะว่า patch เนี้ยเก่งเลยแหละ คือเก่งโดนแบนเยอะเลยนะ แล้วก็หลายทีมเนี่ยก็มี combo ต่างๆมากมายกับฮีโร่ตัวนี้ skill หนึ่งของ Treant Protector เนี่ยมันเพิ่มเดินเร็วอยู่แล้วด้วยนะ ก็ดีนะ ก็จะได้ คือ Treant Protector เนี่ยเวลาอยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ยมันเดินเร็วมากๆอยู่แล้วอะทีนี้มันก็ลดไปสิบก็มีผลพอสมควรแหละ Troll Lord นะครับ cooldown ulti เพิ่มขึ้น ห้า วิ Underlord นะครับ skill Fire Storm เนี่ยแรงขึ้นนิดหน่อย นิดเดียวเองนะ สองเปอร์เซ็นต์เลเวลสุดท้าย ไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ Venomancer นะครับ damage จาก skill พิษ หกสิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ เป็น หกสิบสี่ ยี่สิบสอง สามสิบ โอ้เลเวลเลเวลสี่แม่งแรงมากเลยอะสามสิบ ต่อวิ แล้วรู้สึกจะอยู่แบบประมาณเกือบเกือบจะสิบวิอะไรเงี้ยนะ แล้วไอ้ ward ward งูอ่ะก็ได้ผลลัพธ์อันนี้ด้วยนะ เพราะว่าวอร์ดงูมันจะมี skill Poison Sting เนี่ยเหมือนกันนะ แล้วก็ AGI นะเพิ่มขึ้น AGI ที่ต่อเวลนะ เพิ่มจาก สองจุดหก เป็น สองจุดแปด โอ้อันนี้เป็น buff นะ buff ดีด้วยนะ Venomancer ตอนนี้เนี่ยก็เห็นนานๆทีอยู่แล้วนะ แบบ Venom mid อะไรเงี้ย เห็นวัสโปเล่นในทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้ใช่ไหม ก็น่าจะได้เห็นนะ ในในบางเกมนะ แบบแก้ทาง ที เอ อะไรเงี้ย Viper นะเลเวลสิบห้า talent บวก strength สิบเป็นสิบห้าว้าว อันนี้ดีมากเลยอะบวกมาครึ่งหนึ่งอะจากของเดิมอะจากบวกเลือดสองร้อยเป็นบวกเลือดสามร้อย Viper นี่อึดมากขึ้นเยอะเลยในช่วงกลางนะครับ Warlock ulti ใช้ mana มากขึ้นนะเวลท้ายๆนะ แล้วก็ cooldown นานขึ้นห้าวิ น่าจะมีผลตอนออก Refresher อะไรเงี้ยแหละนะ Winter Wyvern นะครับ skill หนึ่งเนี่ยนานขึ้นจากหกวิเป็นแปดวิอู้อย่างนานอะ่ะ คือมันจะบินทะลุต้นไม้ได้แล้วมันก็จะอัด range หนึ่งพันใช่ไหมคืออัดไกลมากแล้วก็อัด burn ด้วยอะแล้วมันนานขึ้นจากหกเป็นแปดเนี่ย เพิ่มขึ้นแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากของเดิมเลยนะโอ้ยังดีอ่ะ ผมว่าน่าจะเห็นเยอะขึ้นนะ support Winter Wyvern เนี่ย ผมว่าเป็น support ที่ดีอยู่แล้วนะ คือเขามีจุดเด่นในตัวของเขาอยู่แล้ว ulti เนี่ยก็ป่วน fight ได้มากเลย แล้วก็ skill แช่แข็งอะไรเงี้ยนะ skill สองก็ช่วยดัน creep ได้ แล้วก็ฟาร์มได้เร็วด้วยนะ Winter Wyvern เนี่ย มีโอกาส มีโอกาสที่จะเห็นเป็น support ตัวหนึ่งที่เล่นกันบ่อยมากขึ้น ซีอูดเดินเร็วขึ้นห้านะครับโอ้นี่ไง เอา เอาเดินเร็ว Maiden มาใส่ให้ซีอูดแทน <laughs> โอเค นี่ก็เป็นการจบ patch เจ็ดจุดศูนย์หก ซี นะ ก็เป็น patch สั้นๆนะ ผมว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายหรอก มีฮีโร่บางตัวที่มันจะดูเก่งขึ้นมานิดหน่อยนะ อย่างเช่น เออ Viper Venom เออ แล้วก็ Oracle Winter Wyvern วันเนี่ย Winter Wyvern นะ Wyvern เออ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีที่โดนลดอย่างเห็นได้ชัดก็คือ Ember Spirit นะ สองอย่าง อืม โอเค ตามนั้น ดูจากทัวร์นาเมนต์ล่าสุด Manila Master เนี่ย ผมว่ามันเทรนด์อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะ อันนี้ผมพูดแถมให้นะ สำหรับคนที่เข้ามาฟังอัปเดต patch ก็คืออัปเดต meta ให้ฟัง คือตอนนี้ creep ป่ามันเกิดทุกๆนาที แล้วก็มันมี creep มากกว่าตอน patch ที่มันขึ้นต้นด้วยเลขหกอีกอะ มันทำให้ทีมแต่ละทีมเนี่ยเล่นฮีโร่ที่มันต้องการเงินอะต้องการเลเวลได้มากขึ้น สังเกตนะฮีโร่อย่างเช่นพวก Nyx Assassin Batrider Clockwork แต่ก่อนฮีโร่พวกเนี้ยจะเป็น offlane ล้วนๆเลย เดี๋ยวนี้ไอ้สามตัวที่พูดมาเนี่ยเล่นเป็น support ได้ละ เล่นเป็น support สี่ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคือเหมือนทรัพยากรในแผนที่มีมากขึ้น ทีมก็สามารถเล่นฮีโร่ที่มันแบบ มันต้องการเงินมากขึ้นได้อะแล้วก็ทำให้ช่วงท้ายเกมอ่ะทีมมีความแข็งมีความเก่งมากขึ้น เอาไปเล่นกันใน Public Game ดูนะครับ คือเราสามารถเลือกฮีโร่ที่แบบ แต่ก่อนถ้าเล่น support อย่างเงี้ย เล่น support สายไม่ฟาร์มเลยเนี่ยจะไม่ค่อย work ละ ตอนนี้ทุกทีมเนี่ยต้องการฮีโร่ที่ฟาร์มได้ แล้วก็ทีมที่มี support ที่มันแบบ ฟาร์มไม่ค่อยเก่งสองตัวอยู่ด้วยกันเนี่ย จะเสียเปรียบมากเลย ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นมี Witch Doctor กับ Maiden คู่กันอะไรเงี้ย หรือมี Keeper of the Light กับ กับ Dazzle คู่กันอย่างเงี้ยนะ อะไรประมาณเนี้ยคือมันจะเสียเปรียบสุดๆเลยแหละ เพราะมันจะใช้ทรัพยากรใน map ได้ไม่คุ้ม และฮีโร่พวกเนี้ย มันก็ ช่วยเพื่อนเป็นหลัก ช่วยเพื่อนฟาร์มเป็นหลัก แต่ตัวเองไม่ได้ฟาร์มใช่ปะ นั่นแหละ โอเค เพราะฉะนั้นฮีโร่ที่น่าเล่นใน patch เนี่ยถ้าเป็น support อ่ะ ก็คือลองเล่นลองจับพวกฮีโร่ offlane แต่ก่อนที่ตามพวก pro player ได้นะ อย่างเช่น Batrider อย่างเช่น Nyx Assassin อย่างเงี้ย ผมว่า support ได้ แล้วก็ ฮีโร่ support ที่ใช้เงินเยอะ Crystal Maiden น่ะยังใช้ได้อยู่ เพราะว่า Crystal Maiden ฟาร์มได้นะ Rubick อย่างเงี้ยใช้ได้นะ Witch Doctor เนี่ย patch นี้ไม่ค่อยเก่งเลย เพราะว่าท้ายเกมเขาเนี่ย ทำอะไรแทบไม่ได้เลย แล้วก็ ไม่ได้แบบ ได้ item แล้วก็ไม่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่อ่ะ Crystal Maiden เนี่ยเวลาได้ บี เค บี เนี่ยโคตรน่ากลัวเลย <laughs> กด ulti แล้ว บี เค บี อย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็สำหรับตัว core ตัว carry ตัว mid อ่ะก็จะเป็น mid สายฟาร์ม carry สายฟาร์มไปเลยนะ ก็จะฮิตใน patch นี้นะ Puck อย่างเงี้ย Puck เนี่ย patch นี้เล่นได้ทั้ง mid ได้ทั้ง offlane เลย Puck เล่น mid ก็จะต้องเล่นแบบ เก็บเงินเยอะหน่อย แล้วก็ต้องเล่น Puck mid เนี่ยจะคู่กับ offlane สายฟาร์มแล้วก็ carry สายฟาร์ม ถ้า Puck mid แล้วเล่น carry สาย fight เนี่ยก็จะไม่ work เหมือนกันเพราะว่าทีมก็จะใช้ทรัพยากรไม่คุ้มอย่างเงี้ยนะ มันเป็นเรื่องของแบบการเก็บเงินทั้งทีมอ่ะ ประมาณนั้นนะก็หวังว่าจะเข้าใจกัน <laughs> ถ้าไม่เข้าใจมีคำถามมาได้เดี๋ยวจะขยายความให้ในส่วนของ Daily นะ Lakoi Dota Daily ตอนนี้จะมีโพสใน Facebook ทุกวันก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้อัปเดตข่าวสารเทคนิคของ Dota ทู ก็กด Subscribe Channel Lakoi Dota ทู ด้วย ตามเพจ Facebook ด้วย ตามทุกอย่างเลยของผม โอเค <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Lakoi Dota ทู ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ